สวัสดีค่ะ วันนี้หันษาจะมาแสดงวิธีการเล่นให้ดูนะคะ มาดูกันว่าวิธีการเล่นของเราจะเป็นยังไง ถ้าดูเสร็จแล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นผีนะคะ มันคือเสียงอันนี้ค่ะ อันนี้คือที่วัดไข้ค่ะ เรากดตัวนี้นะคะ ปิ๊บ กดมาขอดชิ้นนะคะ อันนี้นะคะ ถ้ามันก็จะมีแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะเสียงดังได้ค่ะ แต่ถ้าเราโดนมันก็จะอุณหภูมิแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเอาขึ้นก็จะอุณหภูมิ 30นะคะ นี่ค่ะ อันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ นี่ค่ะ อันนี้คือที่ดูฟันนะคะ มาดูแบบนี้ค่ะ ดูเห็นว่าฟันเราดำไหม อันนี้คือที่เคาะกระดูกค่ะ เดี๋ยวเราจะเคาะกระดูกให้ดูนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บมันได้ยินจริงๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะหยิบนี้มาให้ดูนะคะ มันจะคือที่วัดความดันนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แบบนี้เขาคุณหมอติดไม่ได้ค่ะ อันนี้ชื่อคุณหมอหันษานะคะ คุณหมอหันษารีวิวค่ะ มีคนซื้อ มีคนใจดีซื้อของเล่นมาให้หันษากับน้องค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะถอดออก สาวขอเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวเลือดจะดูให้ดูอีกที นี่ค่ะเอ็กซเรย์ อันนี้สามารถเปลี่ยนใบได้นะคะ นี่ใบนี้คือร่างกายนะคะ สามารถเปลี่ยนใบได้จริงๆนะคะ อันนี้มันเป็นแบบนะคะ